สวัสดีเพื่อนพี่น้องยูทูบเบอร์หรือ เอฟ ซี ทั่วโลกคุณเนี่ยโมเมนต์ธรรมดาเลย มื้อนี้มีเมนูมาอวดมาอ้างอีกพี่น้องเอ้ยง่ายๆครับทำ ไส้กรอกหมูพี่น้องไร้ไส้พุ่นเนี่ยมาครับมาเบิ่งน้ำกันวะนี่ ไส้กรอก นี่พี่น้องไส้กรอกไร้ไส้ครับไส้ ฟิล์มของเขาเนี่ยครับเนาะพัน พันพันเราก็หัดหัดหัด นี่ครับหัดมาได้สักพักเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ไส้กรอกไร้สายไร้ไส้ ไส้กรอกไร้สายไร้ <laughs> เป็นยังไงพี่น้อง <laughs> มาลองเอาอีกหน่อยกัน นี่วิธีเฮ็ดง่ายๆได้พี่น้องเด้อ ดึงฟิล์มออกมาเลย นะครับหมูคั่นออกมาเรียบร้อยปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับแซ่บ กระเทียมข้าว ปรุงรส หัวแป้งนัวพริกไทย นี่ใส่เข้าไป ก้อนใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย มือกระล่างเอาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มือกระล่างเอาละ นี่ครับ ทำไส้กรอก ไส้กรอกหมู ฟิล์มหัดเลยได้พี่น้องนี่ แล้วก็ไล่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 ออกเป็นไล่ดีๆพี่น้องเลยนี่ ดึงมาเลยครับ ทำไส้กรอกแบบไม่มีไส้พี่น้อง ฟิล์มพันไปเลย นี่ครับ แล้วก็หัดหัวเพิ่นหน่อยนึงพี่น้องหัดเพิ่นแล้วก็ยางพับมานี่ปั๊บ ยางน้อยเขานี่พี่น้องหัดปั๊บเลย นี่ แล้วก็รัดทั้งนี้รัดรัดทั้งนี้ต่ออีกพี่น้องนี่ ไส้กรอกไร้สายเออไร้ไส้บอกผิด <laughs> ไร้ไส้ไอ้ไร้ไส้พี่น้อง อืมบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องไปเปลียงงบประมาณหลายพี่น้องซื้อแต่หมูมากับบ่ต้องซื้อใส่มาพี่น้องนี่ประมาณนี้นะครับเด้อ นี่ก็หัดเป็นคอเป็นคอคือเฮาหัดเอ่อ นี่ครับคือเฮาหัดไอ้อะไรนะ นี่คือเฮาเอาไอ้นั่นหัดเอาแต่พี่น้องมันเป็นเป็นคอเป็นคอไปแต่เนี้ยแบบว่ายุคประหยัดแหละพี่น้อง นี่ไม่ต้องไปเสียเงินหลายขั้นตอน นี่ก็นี่หัดไปหัดมาก็เป็นไส้กรอกเลยแหละพี่น้องเอ้ย นี่ เนียงเนียงเนียงเพื่อนให้เพื่อนเข้ากันพี่นะ เห็นไหมพี่น้อง ไส้กรอกแบบบ่มี บ่มีไส้อ่ะพี่น้องรู้นะนี่ <laughs> ไส้กรอก ไร้ไส้ <laughs> นี่ครับเอาอีกพี่น้องยังอีกหน่อยนึงพี่น้องอีกฝาดนึงนี่ ใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยนี่
เอาเอาเอาไป ไปยืนถ่ายอยู่เนี่ย บอกว่ายางมา ต้องให้ใส่เสียงออกน้ำมันใด
นี่ครับประมาณนี้นะพี่น้องเด้อเฮ็ดลงไปแล้วก็รีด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  พันเข้าไป ไส้กรอกไหลเส้นไหล ไหลไส้ไปเลยว่าผิด
พี่ตีอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี่ยตีหมุนดิ
นี่ หมอหมุนที่ก็ได้แล้วนี่
เอาดิ
นี่ฮัดเป็นคอเป็นคอตามใจพี่น้องคอน้อยคอใหญ่
พอเดียวพอเด้อ
นี่ ปั๊บ แล้วก็ฮัดหัวเพิ่นไว้พี่น้องไปอากาศเขาได้ ป้าบเข้าไปพี่น้องเอ้ย
ใส่ตะแกรง
ขั้นตอน ทำไส้กรอกไร้ไส้ทำง่ายๆทำกินอยู่บ้านทำขายก็ดี พี่น้องจะมักใส่ขอน้อยขอใหญ่ นี่พี่น้อง ก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ทำออกมา พี่น้องที่เอาขอใหญ่ขอน้อยก็แล้วแต่พี่น้องที่เพราะแล้วแต่ความพอใจของเขาเฮ็ดนะพี่น้องเนาะเฮ็ดกินนี่เขาหัดหัวมันไว้แล้วบ่อยอากาศเขาได้แล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับ ไส้กรอก ไร้สายโอ้ไร้ไส้ <laughs> ว่าผิดพี่น้องไร้ไส้ <laughs> เห็นไหมพี่น้อง ทำกินง่ายๆทำขายก็ดี เป็นรายได้เป็นเลยนี่ เป็นแต่แซ่บป่ะพี่น้องหอมห่วยห่วยพะนะพะนะพะนะ ข้าวเหนียวห่อนๆเดี๋ยวไปให้ใช้กันบ่ได้อพี่น้องแซ่บ
ไปแรงนี้แหละ
นี่ <laughs> นี่ครับ
กินเย็นนี้แหละ
ประมาณนี้แล้วพี่น้องเด้อครับ
เย็นนี้กินได้เลย
อืม นี่พี่น้องหน้าตาเพิ่นไง ไส้กรอกไร้ไส้ ทำกินง่ายๆครับคลิปนี้พี่ซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อขอไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย